นายวรเชษฐ์สุทธิเพชรเบอร์ 5นายณัฐพลอำไทยสงฆ์เบอร์ 0สนับสนุนโดยท่านสทยราชแสนเมืองควบทีมโดยฉลองชัยเทพตาแสง หมายนายนามของผู้ทีมดวงเจริญนิรุตบุงไทยสงฆ์หมายเลข 7ยกกีโคตรสมบัติหมายเลข 2อาทรรอดสุโขมหมายเลข 9วันชนะพิพลนอกหมายเลข 11อาทิตย์ประนอกหมายเลข 1จิรศักดิ์อาสาคติหมายเลข 22จิรวัฒน์สุขสวัสดิ์หมายเลข 0ตวัชชัยหัวไทยสงฆ์หมายเลข 10สุภชัยพิพลนอกหมายเลข 8เอกชัยฐานคำหมายเลข 1อโนชาดาสมหมายเลข 0สมัครแหติตะ 11ครับ นอนมิสิกครับ ก็จะให้กับท่านประธานได้กล่าวให้โอวาท สัก เล็กน้อยครับเรียนเชิญท่านประธานนะครับ
ว่าไผหาวไง เอายิงลูกยัง
ฮะ
เอายิงลูกยัง
เอาให้ชนะแล้วกัน
นักกีฬาทั้งสองทีม นะครับซึ่งเป็นลูกเป็นหลาน เลือดเนื้อเชื้อไขของ5ชุมชน วันนี้กิจกรรมถือว่าเป็นเกียรติและศักดิ์ศรีโคกสะอาดโคกรักโคกอุดมดวงเจริญเป็นสิ่งที่พวกเราจะต้องช่วยกันรักษาสืบไป ขอให้จัดการแข่งขันครั้งนี้เป็นไปด้วยความเรียบร้อยขอให้นักกีฬาทั้งสองโชคดีสวัสดีครับ
กองด้วยกันครับแล้วก็เรียนแขกผู้มีเกียรตินะครับท่าน ประธานและก็ท่านสทนะครับและผู้เกียรติทุกท่านครับ ร่วมถ่ายภาพครับท่านสทยราชครับ ขอบคุณครับ ก่อนที่จะ ออกใส่กางเกงนะครับ นานครับ นะครับจับตาดูดีๆครับคู่นี้ครับ แดงเป็นของซา เป่าแล้วนะให้นิรุตครับนิรุตไปยังให้เจ้าลูกไปยังให้เจ้าเคบินครับเคบินสับลูกนี้ครับทักทายก่อนมัดแรกครับ บอลอยู่ฝั่งชายล่าเตรียมเสิร์ฟด้วยนะครับ ไปยังเจ้าแอร์ให้กับเจ้าอาจครับอาจยังมาสั่งเจ้าแอร์เจ้าแอร์มองนะครับอ่างกับพิตาครับลูกนี้ครับอาจจะมาลูกนี้ยังอยู่เนี่ยย้ายหลอกลูกนี้ครับยังไม่กับเจ้าไปยังให้เจ้า เอาลูกนี้โลกภาษาต้องบอกแล้วครับไม่ได้ครับเจ้าหลังร็อกเชสตาร์ความเร็วสูงครับนี่หุ่นดีครับกลับมาวันนี้คือครับ คงจะโชว์ลีลาให้เราได้เห็นกันอย่างสะใจแน่นอนครับ เสร็จจากคู่นี้แล้วก็อย่าลืมครับอยู่เป็นเกียรติให้กับท่านประธานนะครับรับรางวัลด้วยนะครับ ท่านจะมอบรางวัลแล้วก็จะให้กับ ไม่ละกันให้มาลูกนี้ให้กับว่ายังไม่ผ่านจะลูกนี้ยิงให้กับลูกนี้ยังไม่ผ่านจะอัตมาตัวสามลูกนี้ว้ายลูกนี้พักด้วยนะออกกับมันเร็วครับเอาละครับ เรื่องความระทึกเร้าใจแล้วครับเจ้าลูกสกัดไปได้ข้างให้กับเชบินสั่งให้กับเจ้าลูกครับ ลูกนี้สามลูกนี้เจ้าเจ้าโอ้โหเสียด้วยทางนะครับเพื่อความปลอดภัยสกัดทิ้งไปด้านข้างหลังคาครับ และเล่นบอลโดยของ ตรงจุดจับดูมือครับ ดวงเจริญวันนี้มาใหม่สองนะครับนิรุตและก็สมัครครับถ้าฟิตพอนี่โอ้โหครับเป็นเลือกเจ้าหมักครับ ถ้าฟิตไม่พอก็เฮ้ย ดูก่อนครับเจ้าหลังดูแล้วนี่ครับลงโล่ครับปล่อยประมาณไม่ได้ดูจับต่อกันอะไรครับเนี่ยเจ้าดูตัวเจ้าดูก็ให้กับนิรุตลูกกันซ้ายให้ครับเจ้าลูกให้เชบินลูกนี้ครับไม่ถึงครับ ได้ผ่อนยังแหละเชบิน เจ้าเชบินครับลูกนี้ ครับ ไม่ เชบินครับสับไปได้นะหายใจหลังเราเอาประตูเจ้าโอ้โหครับ ไปแล้วครับลูกนี้ เชบินพักก็เจ้าก่อนมาก่อนสับเข้าไปเจ้าลูกนิดเดียวครับเอก วันชนะครับนี่พี่คนนอกเอาโอ้โหดูแล้วเจ้าเชบินครับโอ้ยได้เล่นได้พอครับว่าเจ้าหลังครับ ไม่ทันครับ แต่เล่นบอลนะครับของอัธวัฒน์ครับไอ้เจ้าหนุ่มอัธวัฒน์ให้กันกับเจ้ากรเขาใส่เขาใส่ลูกนี้ เจ้าแอร์ครับย้อนหลังไปยังให้กับตะวิทย์ให้กับลูกนี้ลงนี่ลุ้นครับไม่คิดว่ามันจะเร็วเกินไปครับ ขอเสียงกองเชียร์ของฝั่งของดวงเจริญนะครับ ขอเสียงกองเชียร์ของสาวใหญ่วันหนึ่งนะครับ สู้กันต่อครับได้กินอะไรครับกองเชียร์พร้อมครับ นี่ลุยครับนี่ลุยครับก้าวซ้ายขวาไปยังไงกับเจ้าหลังหลังอยู่เจ้าหลังซ้ายขวาลูกที่สามลูกไปเกินครับเจ้านัสเซฟเป็นลูกได้เล่นจากจัตุโดยเจ้านักครับให้กับ มังกรยังมังกรให้กับเจ้าหนุ่มครับเจ้าหนุ่มมองซ้ายมองขวาใจไม่ใจเข้าซ้ายเข้าขวาซ้ายดูดิตามช่องไปยังเจ้าแอร์ยังแอร์ยังไม่ผ่านที่ลูกดูซ้ายดูขวานี่ดูเข้าซ้ายขวาใจเชฟยิงเจ้าของสลา ไปแล้วครับอย่านี่ลุดดึงออกมาได้เลยค่ะได้แล้วทำผักสวยงามลูกที่เข้าข้อเต็มข้อหรือเปล่าครับเจ้าเจ้าลงชนะโอ้โห และเจ้าตุ้งย้อนหลังไปนิดหนึ่งครับ กับเคลื่อน โดยเดินห้องเครื่องอยู่ที่นิรุตครับส่วนสาวใหญ่อยู่ที่หมายเลข9ครับโดยขับเคลื่อนห้องเครื่องด้านกลางครับ ประสานงานโดยความรุนแรงสับยัน อัธวัฒน์ครับ ครับ จับตาดูดีๆครับ ถ้าฟิตนะครับถ้าไม่ฟิตก็ ให้กับเจ้าหลังโดนสกัดออกเจ้ามังกรไม่ผ่านนิรุตย้อนหลังไปให้กับเจ้าลูกครับเจ้าลูกมองซ้ายและขวาครับจ่ายมาจ่ายตรงนี้สามจริงตัดสินใจครับ จ่ายตัวฟังเป็นทางด้านล่าง เจ้าธนัทกับเจริญไวให้กันดูหน่อยพี่นันครับตรงนี้ดูครับสามลูกนี้ ปกติแกจะล็อกสามนะครับวันนี้เปลี่ยนระบบใหม่ครับ นิ่งแล้วยิงนี่จ่ายไม่จ่ายจ่ายตรงจะลำยังตายไปยังได้ให้กับเจ้าแอร์ครับแอร์สกิดได้ครับโอ้โหตัวจ่ายช่องมาให้นี่รุดดูเข้าซ้ายของคนลูกนี้ดึงเข้าซ้ายของคนย้อนไปให้กับเจ้าลูกครับลูกมองซ้ายเลยครับลูกนี้มองหาเพื่อนครับเป็นซื้อบัตเซิงอะไรคนนี้ เป็นเรื่องแล้วก็ให้เจ้านิรุตครับนิรุตเข้าซ้ายเข้าขวาลูกนี้ไม่เต็มข้อให้ใจผ่านจริงแล้วนะให้กับเจ้าแอร์เอาแอร์กับแอร์ยังงงใจย้อนหลังให้เจ้าหนุ่มให้กับมังกรก็ซ้ายเข้าหลังนิดหนึ่งให้ผ่านเจ้าแอร์ให้กับอภินันท์ครับเจ้าแอดดี้ผีหน้าแล้วดูครับนี่สเต็ปเริ่มมาครับล็อกจอมล็อกครับ โอ้ยเว้ยเอกไทยเจ้าของมาที่นี่ไปแล้วครับนิรุตเอาแล้วเอาแล้วเจ้าตู้เอาตู้เจ้าสาวสีห้องเครื่องเดินทั้งสองชุดแล้วครับทั้ง ดวงเจริญทั้ง โอ้ครับลงหม้อกรองอย่างดีครับ แต่ยังให้กับเจ้าลูกครับ เจ้าลูกสืบสกัดออกเจ้าต้าครับได้เล่นบอลโดยฝั่งของดวงเจริญอย่างสาวลูกนี้โอ้โหบอกแล้วครับว่าเจ้าหลังนี่ ฉกได้เร็วมากครับประมาทไม่ได้ครับเผลอไม่ได้ นั่งไม่ติดแล้วครับสำหรับกองเชียร์ของฝั่งของดวงเจริญนะครับระวังมดง่ามแดงด้วยนะครับ ไปแล้วดูนี่ครับเจ้าเกศครับสามลูกนี้ ครับ ได้เล่นบอลฝั่งของสาวใหญ่เสิร์ฟน้ำนะครับ ให้น้ำเดียดน้ำเปล่าด้วยครับ ย้อนหลังไปยังให้กับเจ้าแอร์ไปยังให้เจ้าต้าครับสายมหาปลัยครับสามลูกนี้ครับโดนบล็อกด้วยเจ้าตู้ไปแล้วนี้เข้าซ้ายกับขวาเข้าซ้ายต้าให้กับลูกพี่แอตตี้ลูกพี่แอตตี้สับอีกแล้วครับโอ้โห ไม่แบบไม่ชมไม่ครับไม่ล็อกครับสับอย่างเดียวฮะเหมือนกับยำยำมาม่าหมูสับแล้วครับ ห้องเครื่องของดวงเจริญกับขับเครื่องด้วยที่รุ่นเหมือนเดิมครับ โอ้โหลูกนี้เสียไม่ได้เลยเตะมุมครับฝั่งของดวงเจริญ เจ้าตาดูดีๆครับลูกสูตรลูกเทคนิคต่างๆครับ โอ้โหเกตครับแอร์ครับให้ วันนี้อันนี้เปลี่ยนไปครับไออันนี้เปลี่ยนไป บอกแล้วครับไม่มี ล็อกครับสับอย่างเดียวครับ เรามาแบบยำๆครับวันนี้ แต่ปกติแกจะล็อก3ล็อก4แล้วก็ออกครับ <laughs> วันนี้ไอ้บัญชัยยิ้มเฉยครับ มั่นใจในลูกทีมมากครับ หลังจากปลดตัวเองจากผู้จัดการทีมไปก่อสร้างครับไม่รุ่งครับ ให้กับเจ้าหนุ่มดูครับสับด้วยขวาอีก นิดเดียวครับ ไม่ว่าจะเป็นแอดดี้ไม่ว่าจะเป็นเจ้าตู้ครับ และเล่นบอลของ ขอเวลานอกของฝั่งของดวงเจริญของสองมาเลยครับ นิรุตเคยทำมาแล้วครับ3 นาที 5 ลูกครับ แต่วันนั้นนับจากวันนี้ไปมัน3 ปีผ่านมาครับนิรุตจะนี่ผมกินอย่างมากวะผมคือเบาดูเถอะวะ มันจะล้างหัวเทปดีครับ เป็นธรรมดาครับคนมักย่องครับ จบจากทัวร์นาเมนต์นี้ครับนับไปอีก3 เดือนครับ ถ้าไม่มีการแข่งขันก็ถือว่าไม่มีครับ ถ้ามีก็ถือว่ามีครับ บอกไม่ได้ มันอยู่ที่เงินครับเงินถึงก็ทำให้ แต่เงินไม่ถึงก็เลี่ยอะไรครับ ให้กับตู้ครับดูครับเข้าซ้ายของตู้ซ้ายลูกนี้โอ้โห นี่แหละครับซ้ายขวาห้องเครื่องของสาวใหญ่ครับแม่นมาก นะครับเมียมาเบิ่งมาบุ๊กมื่อนี้ อันนี้ แม่ล่วง คนล่วงจังใดเนาะ เบิดจะรักเท่าใดเว้ย ดูกันต่อครับได้แต่มุมโดยของเจ้า สาวใหญ่ดูครับเจ้าแอร์เจ้าแอร์ให้ตู้ตู้ให้แอร์ลูกนี้ถ้าผ่านนี่ น้ำหนักของเจ้าแอร์นี่เหมือนกับ ไม่ต้องพูดถึงครับ เต็มข้อแต่ละดอกนี่ชัดเจนครับ ดูครับนี่แหละครับ ในทัวร์นาเมนต์นี้กลับมารับใช้ระบบทีมอีกครั้งครับ ดูครับ จับแต่สับลูกนี้ยัง